สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มเพลงลงใน สตอรี่ IG หรือ Facebook นะครับ มาที่หน้าแอปกันก่อนนะครับ แอปนี้จะชื่อว่า Story Beat นะครับ เข้ามาหน้าแอปจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เลือกอันแรกครับ Add Music to Photo or Video ครับ จากนั้นนะครับก็ทำการเลือก Photo Library หรือ Video นะครับ จะเลือกเป็นรูปภาพหรือวิดีโอก็ได้นะครับ ผมจะเลือกรูปนี้มานะครับ จากนั้นกด next ครับ จากนั้นรอโหลดสักครู่นะครับ เมื่อได้รูปที่ต้องการแล้วนะครับ กดแท็บ Audio นะครับ เป็นการเพิ่มเพลงลงไป อันแรกนะครับจะเป็นการค้นหาเพลง แล้วก็อันที่2ครับจะเป็นการเลือกเพลงจากที่โหลดไว้แล้ว ค้นหาเพลงที่ต้องการได้เลยครับ จากนั้นนะครับเลือกท่อนที่ต้องการได้เลย แล้วกดเซฟครับ จากนั้นนะครับทำการ Export ออกไป จะเลือกเป็นแบบฟรีนะครับ แล้วกดแชร์เลย จะมีวิดีโอ 30 วินะครับ
A few moments later.
เราจะเลือกแชร์ได้ 2 แบบครับ เป็นการแชร์ลงสตอรี่เลยหรือเซฟวิดีโอไว้ก่อนนะครับ แค่นี้นะครับเราก็จะได้สตอรี่ที่มีเพลงแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ